สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งการประชุมเชิงสอนออนไลน์นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับนะจัดขึ้นเป็นสองตอนนะตอนแรกคือตอนที่หนึ่งจะจัดขึ้นในเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกสี่นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับ จะมีมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่พูดถึงโอกาสศักยภาพของ The Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกิด เอ่อ เงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินแล้วก็เกิดเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างไรอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังนะนี่คือตอนที่หนึ่งนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามได้ ส่วนตอนที่สองจะจัดขึ้นเป็นตอนที่ต่อมาจากตอนที่หนึ่งนะเป็นการประยุกต์เอามุมมองบรรณาการที่มองผ่านสามเหลี่ยมสามมุมนะของการมองเหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental นะมอง จากข้อมูลเชิงสถิติ ไซเคิลวงรอบวัฏจักรนะครับนะเป็นข้อมูลเชิงเทคนิคนะเป็นการมองเทคนิคอลแล้วก็มอง sentimental นะครับมองผ่านพฤติกรรม ของนักลงทุนนะของประชาชนคนทั่วไปของผู้จัดการระบบนะธนาคารกลาง นะท่านใดสนใจนะครับ นะก็สามารถนะ สอบถามเข้ามาได้นะถึง โอกาสที่จะเกิด The Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับ Debt Crisis วิกฤตหนี้สิน แล้วก็ Debt Deleverage นะการปรับลด หนี้สินครั้งใหญ่นะครับในเสาร์ที่ แปด สิงหาคม หกสี่ เวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับ ท่านใดสนใจตอนใดตอนหนึ่งหรือสนใจทั้งสองตอนนะซึ่งก็จะให้ส่วนลดนะนิดหน่อยนะครับนะในช่วงเศรษฐกิจไทยที่ย่ำแย่ขนาดนี้นะ ก็ขอทุกท่านนะครับแคล้วคลาดนะจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็แคล้วคลาดนะครับจากวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้นะครับซึ่งดูเหมือนแล้วก็จะหนักไปจนถึงปลายปีจนถึงต้นปี หกห้า นะครับ ท่านใดสนใจนะครับในการประชุมเชิงสอนไลน์ก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้านะครับ ซึ่งผมดูแล้วนับจากนี้ไปมีโอกาสนะที่จะเกิด The Crash The Bust นะในเดือนไหนก็ได้นะ จนถึงสิ้นปีนี้ข้ามไปถึงปีหน้านะ ส่วนตอนที่สามซึ่งเป็นตอนที่ต่อจากตอนที่สองนะจะพูดถึงคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะหลัง The Crash นะหลัง การเริ่มต้นของ Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับถึงประเด็นของเจ้าโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งกำลังคุกคามนะประเทศเราเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ แต่โลกก็ยังไม่เรียกว่าปลอดภัยนะครับเพราะว่าการระบาดนะการ กลับมานะของไวรัสกลายพันธุ์โควิดเนี่ยสายพันธุ์เดลต้ากำลังคุกคามหลายประเทศอยู่ทั้งในอังกฤษทั้งในสหรัฐนะครับก็มีผู้ติดเชื้อกลับมาสูงใหม่ ซึ่งผมก็ดูแล้วว่าโควิดกลายพันธุ์เนี่ยนะยังคงคุกคามนะคนในโลกนี้ต่อไปนะจนกว่าจะปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ นะจะมาคุยกันนะครับว่าปรับสู่สมดุลใหม่เนี่ย จะปรับอะไรบ้างนะ หลายท่านเชื่อว่านะครับเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะพอมันเกิดขึ้นมานะพอเรามีวัคซีนนะมีการฉีดวัคซีนในปริมาณมากพอ อาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือมากกว่านั้นนะ นะแล้วก็เชื่อว่าจะเกิดก็เรียกว่า herd immunity นะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ภูมิคุ้มกันกลุ่มในสังคมนะในรัฐในประเทศนะกับผู้คนก็จะสามารถออกไปดำเนินกิจกรรม เหมือนเดิมได้นะโดยการถอดหน้ากากนะโดยการไปใช้ชีวิตนะเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้นะไปประกอบธุรกิจการงานค้าขายต่างๆเดินทางระหว่างประเทศ ได้หมดนะครับ ก็จะมีวัคซีนพาสปอร์ตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นความเชื่อเหล่านี้นะก็ทำให้ผู้คนไปฉีดวัคซีนกันในปริมาณมากนะครับนับตั้งแต่ ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเป็นต้นมานะก็หลายประเทศก็ฉีดไปนะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นอิสราเอล นะหรือว่าอย่างอังกฤษนะครับและในสหรัฐเองนะก็มีผู้ฉีดนะมากขึ้นมากขึ้นนะโดยเฉพาะในยุโรป แต่ดูเหมือนว่านะครับก็ยังไม่สามารถนะจะปะจะเกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพนะครับในการเปิดนะเศรษฐกิจ เท่าไรนักนะครับเพราะเปิดมาไม่นาน ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะจากโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์เนี่ยนะก็เริ่มกลับมาสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น โดยส่วนตัวนะครับมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยนะผมจึงเชื่อว่าโควิดกลายพันธุ์น่าจะยังคงคุกคามนะคนในโลกนี้ต่อไป นะครับจนกว่าจะปรับเข้าสู่สมดุลใหม่นะครับ งั้นใครที่คิดว่าพอฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะเปิดหน้ากากออกมากลับไปนะใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างนะวิถีชีวิตเดิมๆทุกอย่างนะ ไปทำการงานได้เหมือนเดิมนะเศรษฐกิจจะฟื้นกลับมาเหมือนเดิม นะจะสามารถทำงานหาเงินได้เหมือนเดิม นะหนี้สินเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาเงินมานะเพื่อจะไป ชดใช้หนี้สินเหล่านั้นนะหลายคนก็เชื่อแบบนั้น นะผมก็เชื่อว่าหลายประเทศก็เชื่อแบบนั้นนะจึง เชื่อว่าวัคซีนเนี่ยนะครับเป็นทางออกของวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลก แต่ในส่วนตัวผมแล้วนะผมมองเห็นว่าวัคซีนเนี่ยแค่ลดทอนความรุนแรงของโรค นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ลดนะการแพร่ระบาดของโรคนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีการแพร่ระบาดนะที่มากขึ้นแม้ฉีดวัคซีนแล้วนะครับนะถึงแม้มีผู้เจ็บป่วยรุนแรงลดน้อยลงแต่ถ้ามันแพร่ระบาดเป็นระลอกใหม่ในในปริมาณที่สูงมันก็สามารถทำให้ ผู้ป่วยหนักนะหรือว่าล้มตายเนี่ยนะสูงได้เหมือนกัน นะก็ทำให้กลับไปเกิดคอขวดนะหรือระบบสาธารณสุขล่มสลายนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปีที่แล้วในยุโรปในสหรัฐได้เหมือนกันนะครับ เหมือนการคาดการณ์ว่าวัคซีนนะจะเป็นทางรอดอาจจะเป็นทางออกของวิกฤต แล้วเร่งกลับมาให้ผู้คนเนี่ยนะกลับมาทำกิจกรรมต่างๆนะเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วให้เศรษฐกิจฟื้นรูปตัว วี ฟื้นเด้งขึ้นมานะฟื้นกลับคืนมาอย่างรวดเร็วเนี่ยนะผมจึงมองเห็นว่าไม่น่าเป็นไปได้ เพราะผมยังเห็นว่าเจ้าโควิดกลายพันธุ์เนี่ยซึ่งตอนนี้ไม่ไม่ทราบกลายพันธุ์ไปเท่าไหร่ละ ขนาดเจอเดลต้านะครับนะยังวุ่นวายกันขนาดนี้นะเพราะหลายประเทศมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นมาในรอบหลายเดือน แล้วเจ้าโควิดกลายพันธุ์เนี่ยมันก็ยังกลายพันธุ์ต่อไปไม่หยุด นะมีสายพันธุ์แลมด้าสายพันธุ์เอปซิลอนนะสายพันธุ์แปลกๆเพราะอะไรครับเพื่อความอยู่รอดของมันเพราะว่ายิ่งมนุษย์เนี่ยมี activity มีกิจกรรมที่เปิดหน้ากากนะออกไปเที่ยว เรียกว่าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะครับกินเที่ยวดื่มเล่นเนี่ย มันยิ่งชอบนะ คือเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยที่มันกลายพันธุ์นี้เพื่อมันต้องการอยู่ในร่างกายมนุษย์นะ มันยิ่งชอบนะใครที่ไปชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ไม่ชอบใส่หน้ากากเนี่ยออกไปข้างนอกจับกลุ่มกันนะรวมกลุ่มกันเนี่ย คอนเสิร์ต นะครับอะไรประมาณนี้นะครับกีฬานะรวมกลุ่มกันเยอะๆร้องเพลงนะ มันชอบนะครับนะเจ้าโควิดกลายพันธุ์เนี่ยมันพยายามจะอยู่รอดมันก็ยังคงคุกคามคนในโลกนี้ต่อไปนะฮะ นะผมเชื่อว่าจนกว่าจะปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ คราวนี้จะมาคุยกันว่าสมดุลใหม่นี้มีอะไรบ้าง นะก็แบบว่าในมุมมองผมเชื่อว่าถ้าใช้วิถีชีวิตเก่าๆแบบเก่าๆเปิดหน้ากากไปเฮฮาปาร์ตี้นะไปสังสรรค์กินดื่มเที่ยวเล่นนะไปประกอบธุรกิจการบินไปบินมานะเป็นว่าเล่นเนี่ย ไม่น่าเอาอยู่ นะครับเพราะว่าผมมองว่า ระบบโลกใบนี้มันซับซ้อนนะเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะมันแพร่ไปโดยอาศัย ร่างกายมนุษย์เนี่ยนะเป็นตัวพาไป นะมันคงไม่ได้ว่าลอยไปในอากาศไปเรื่อยๆนะครับมันอาศัยร่างกายมนุษย์นี้พาไป มันเมื่อมนุษย์เปิดกิจกรรมเหมือนเดิมนะวิถีเดิมๆเนี่ย นะผมก็เชื่อว่ามันก็กลับมาอีกแล้วก็กลายพันธุ์ต่อไปอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจความซับซ้อนของระบบโลกกันว่าเจ้าโควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก็เป็นเพราะว่า ชีวิตมนุษย์ที่ใช้ในโลกาภิวัตน์เนี่ยนะมันอาจจะไม่เหมาะสม ไม่สอดคล้องกับธรรมชาติ ธรรมชาติกำลังบอกเราผ่านโควิด สิบเก้า นะมันสอนเราบอกเรานะโดยการที่ นะมันแพร่มาให้เราเห็นนะเราจะสกัดมันด้วยวัคซีนเท่าไหร่ก็แล้วมันก็กลายพันธุ์หลบหลีกภูมิคุ้มกัน นั้นเมื่อเรามองโลกเป็นระบบซับซ้อนอย่างนี้เนี่ยนะเรากำลังบอกว่าธรรมชาติกำลังจะสอนบอกอะไรกับเรา มันเป็นสัญญาณที่บอกอะไรกับเรา มันแปลว่า วิถีชีวิตของเราอาจจะไม่เหมาะสม นะเราจะต้องปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ นะผมไม่ทราบเรียกว่า new normal อะไรเรียกว่า new balance ดีกว่านะสมดุลใหม่ ได้อย่างไรนะซึ่งผมก็มองว่าสมดุลใหม่นั้นต้องสอดคล้องกับธรรมชาติ ที่โลกใบนี้จะรองรับได้ ซึ่งผมจะแบ่งเป็นเรื่องนะครับก็คือต้องปรับสู่สมดุลใหม่ในแง่พฤติกรรม พฤติกรรมการทำงานนะการเที่ยวเล่นนะ ต้องมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับศีลธรรม นะคืออยู่ในศีลห้านะครับ นะไม่ไปมั่วอบายมุขนะ ไม่เน้นการกินเที่ยวเล่น บริโภคมากเกินไปและเป็นลักษณะอบายมุข ซึ่งเป็นปากทางของความเสื่อม เพราะเจ้าโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์นี่มันชอบอบายมุขมากคนที่ไปรวมกลุ่มกันและเฮฮาปาร์ตี้ถอดหน้ากาก นะครับกินเที่ยวดื่มเมาเนี่ยมันชอบมากหน้ากากหลุดเนี่ยนะโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์นี้ชอบมาก ต่อให้ฉีดวัคซีนนะครับนะมันก็ยังสามารถแพร่ต่อไปได้ แล้วมันก็สามารถทำให้รุนแรงได้นะไม่ได้แปลว่าคนที่ฉีดวัคซีนสองเข็มเนี่ยแล้วจะไม่เจ็บไม่ตายนะเพียงแต่ว่าปริมาณเจ็บตายมันลดน้อยลงแต่ถ้ามันระบาดหนักๆเป็นระลอกใหม่นี่ก็เต็มโรงพยาบาลได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนี่คือสมดุลใหม่ที่ผมมองประการแรกคือพฤติกรรมของมนุษย์จะต้องเปลี่ยนแปลงไป จะต้องอยู่ในศีลในธรรมมากขึ้นจะต้องมีศีลห้านะครับ นะพยายามอยู่ในศีลห้าเว้นอบายมุข นะผมก็เชื่อว่า นั่นแหละครับเป็นวิธีการนะในที่สุดที่โควิด กลายพันธุ์จะไม่สามารถคุกคามมนุษย์ได้ ประเด็นต่อมาคือเรื่องของ พฤติกรรมทางเศรษฐกิจ นะการใช้จ่ายเงิน การหาเงินการบริหารจัดการเงิน ต้องมีความพอดีมากขึ้นมีความพอเพียงมากขึ้นนะผมจึงมองว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือทางออก ทำไงที่จะไม่สร้างหนี้สิน ลดหนี้สิน นะอยู่ให้เพียงพอกับรายได้กับรายจ่าย นะครับ รู้จักการเก็บออม สิ่งที่หายไปในหลายทศวรรษก็คือคนใช้จ่ายเกินตัวนะ ไม่มีการเก็บออม นะไม่รู้จักวิธี การอยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงนะสมดุลนะระหว่างรายได้นะครับนะกับรายจ่าย จึงมีการไปสร้างหนี้สินการใช้เครดิตสินเชื่อมากินใช้บริโภคในปริมาณมาก แล้วไปติดกับดักหนี้สินนะครับเรียกว่าติด debt trap นั่นเอง เพราะเราดูจากหนี้สินครัวเรือนนะฮะ เราจะเห็นว่าแม้แต่ในบ้านเราเองนี่หนี้สินครัวเรือนนี่สูง นะเพราะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมในด้านด้านเศรษฐกิจ การหารายได้การใช้จ่ายการบริโภค นะครับต้องอยู่บนความพอดีพอเพียง นะไม่สร้างหนี้สิน นะพยายามลดหนี้สิน นะครับสร้างการเก็บออม เราจะเห็นว่าช่วงนี้นะช่วงที่เกิดภาวะเงินฝืดในบ้านเรานะการระบาดของโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ที่เล่นงานอย่างรุนแรงเนี่ยล็อกดาวน์ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยใครไม่มีเงินเก็บเงินออมนี่ลำบากจริงๆนะ แม้แต่คนที่มีเงินเก็บเงินออมเนี่ยก็เรียกว่าต้องใช้ เงินเก่านะ ในการอยู่เหมือนกัน การปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ประการต่อมาคือเรื่องของการเมืองและสังคม นะการเมืองสังคมที่ผ่านมานะครับ นะมันเกิดความเหลื่อมล้ำ นะทางโอกาส ซึ่งความเหลื่อมล้ำทางโอกาสก็หมายถึงว่าเกิดความเหลื่อมล้ำในการแสวงหารายได้ด้วย นะมันเกิดความเหลื่อมล้ำทางความมั่งคั่งด้วย ก็พูดง่ายคือความร่ำรวยความมั่งคั่งมันกระจุกตัวฮะอยู่กับคนไม่เท่าไหร่ แต่มันไป นะ คนจนนี่มันไม่กระจุกตัวฮะความมั่งคั่งมันมันไม่มีอยู่ เราจึงมองเห็น คนชั้นกลางนะคนชั้นล่างคนจนเนี่ยทำงานนะในตาม แหล่งทำงานต่างๆที่แออัดอย่างเช่นโรงงานที่เราเห็นคลัสเตอร์การระบาดอย่างเงี้ยในโรงงานในชุมชนแออัด ในตลาดต่างๆซึ่งเป็นที่อยู่ของชนชั้นกลางล่างและชนชั้นล่างนะเป็นปริมาณมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะทางการเมืองและสังคมนั่นคือการลดความเหลื่อมล้ำนะทางโอกาส นะการลดความเหลื่อมล้ำทางความมั่งคั่ง นะการลดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ เมื่อผู้คนนะมีชีวิตที่เป็นอยู่ดีขึ้นนะความแออัดหนาแน่นเนี่ยก็ลดน้อยลง นะสุขอนามัยก็จะดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งปัญหาของความเหลื่อมล้ำเราจะมองเห็นนะครับมันมีอย่างที่ไหนฮะความมั่งคั่งเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนี่ครอบครองด้วยคนกลุ่มเล็กๆที่อยู่สุขสบาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คนอีกตั้ง หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครอบครองความมั่งคั่งไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้กลุ่มคน ชนชั้นกลางล่างและล่างเนี่ยอยู่อย่างยากลำบากอยู่อย่างแออัดอยู่อย่างหนาแน่นก็เป็นคลัสเตอร์ของการระบาด อีกรูปแบบหนึ่ง มันสิ่งเหล่านี้ครับผมมองว่าโควิดกลายพันธุ์ยังคงคุกคามคนในโลกนี้ต่อไปถึงแม้มีวัคซีนนะครับ จนกว่าจะปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ คือพฤติกรรมทางด้านศีลธรรมพฤติกรรมทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็พฤติกรรมทางการเมืองและสังคม นะซึ่งก็ต้องมีการปรับ ให้ดีขึ้นนั่นเองนะและสุดท้าย เจ้าโควิดกลายพันธุ์นี้ก็จะอยู่ไม่ได้ฮะ มันก็จะหมดไปอันนี้คือสิ่งที่ธรรมชาติส่งมาเตือน ธรรมชาติส่งมาเป็นสัญญาณนะบอกมนุษย์ ว่าวิถีชีวิตแบบเดิมๆนี่มันไม่สอดคล้องกับธรรมชาติ นะมันไม่เป็นมิตรกับธรรมชาตินั่นเอง นะนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็น นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนคิดว่าวัคซีนคือทางออกเนี่ยสำหรับผมมองว่าวัคซีนเป็นเพียงแค่การลดทอนความรุนแรงของโรคเท่านั้นนะครับ แต่ทางออกจริงๆคือการปรับเปลี่ยนสมดุลใหม่ของพฤติกรรม ทั้งสามด้านตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตาม ในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะครับฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ